สวัสดีค่ะ คุณ sresuda คุณพีรพลแล้วก็คุณผู้ฟัง
สวัสดีครับ
วันนี้คุณnareemalบอกว่ามีเรื่องน่าสนใจจะมาเล่าอะไรนะ Cyber Monday
Cyber Monday ก็คือจะถามว่าท่านที่ขายของนะคะออนไลน์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
พร้อมหรือยังสำหรับ Cyber Monday เพราะว่าจะเป็นวันที่เหมือนกับเป็นวัน
อืม
Kick Off เริ่มต้นนะคะของเทศกาลในการจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ซื้อของขวัญให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของชาวอเมริกันหรือว่า
ค่ะ
ครับ
แม้กระทั่งในยุโรปเองก็ตามนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของประเด็นว่าพร้อมหรือยังเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าคำว่า Cyber Monday เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ
นั่นสิฮะทำไมต้อง Cyber Monday
ทำไมต้อง Cyber Monday นะ
ผมเคยได้ยิน Black Friday เคยได้ยิน
Black Friday จริงๆ Cyber Monday เนี่ยมีผลสืบเนื่องมาจาก Black Friday นะคะ
ครับ
Black Friday เนี่ยจะเป็นวันที่วันศุกร์ถัดจาก Thanksgiving นะคะโดยปกติเนี่ย Thanksgiving เนี่ยจะคือวันพฤหัสสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะไป
มันเป็นวันหยุดใช่ไหมฮะ Thanksgiving
เยี่ยมครอบครัว เป็นใช่แล้วก็คนก็จะส่วนมากก็จะแบบอยู่กับครอบครัวทานข้าวเขาจะทานไก่งวงกัน
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะในเทศกาลนี้ เสร็จแล้วเนี่ยวันศุกร์ถัดไปเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะหยุดงาน ถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบเป็นร้านขายของหรือว่าไม่ได้อยู่ในแวดวงของการเงินการ
อืม
อืม
ธนาคารเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหยุดนะคะ
ครับ
คือถ้าเคยไปดูปฏิทินฝรั่ง
อืม
คือเขาจะมีเขียนไว้เหมือนบ้านเราที่มีตรุษอะไรที่มีสงกรานต์
ใช่ ตรุษจีน อ่า
เข้าพรรษาออกพรรษาอะไรเงี้ยก็จะมีแต่ว่าปฏิทินที่มันเป็น
อ่าใช่
Black Friday หรืออะไรเงี้ยไม่มีในบ้านเรา
เอ่อ ค่ะนะคะทีนี้เนี่ยคำว่าทำไมถึงเขาให้ถึงให้ความสำคัญกับ Black Friday
ค่ะ
ในกลุ่มคนที่บอกว่าเป็นคนที่ขายของแบบค้าปลีก retail อย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะหยุดแล้วก็จะถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของเทศกาลคริสต์มาสนะคะคนก็จะออกไปซื้อของไปกับส่วนใหญ่ก็ไปกับครอบครัวแล้วก็จะเริ่มซื้อของกันละตั้งแต่
ค่ะ
Black Friday ซึ่งคำว่า
อืม
Black Friday เนี่ยจะสื่อถึงเขาจะเรียกว่าเป็น brick and mortar นะคะคำว่า
ค่ะ
brick and mortar ก็คือร้านค้าใช่ร้านค้าปกตินะคะแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย
มีหน้าร้านแล้วก็มีบน web อืม
Cyber Monday เนี่ยจะสื่อความหมายถึงการขายของบนโลกออนไลน์นะคะ
อืม
ซึ่งเริ่มต้นจาก Black Friday นะคะแล้วก็จะยุ่งไปจนถึงเนี่ยวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์แล้วถามว่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
Cyber Monday มีความสำคัญยังไงทำไมถึงต้องมีคำว่า Cyber Monday เกิดขึ้น
ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขายังช็อปกันไม่เต็มที่อีกเหรอฮะ
ก็ยังซื้อของซื้อไม่เสร็จยังซื้อช่วง3วันเนี้ย
อ่า ไม่พอ
ไม่พอคือ
หรือของเหลือ
ของบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถหาได้เขาก็จะมาหากันออนไลน์ต่อ
ฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Cyber Monday
แสดงว่ามันจะต้องมีบางปีที่เกิดมหกรรมการเข้าไปหาซื้อของในวันจันทร์
เพราะว่า ถูกใช่ค่ะ
ที่อยู่ต่อจาก Black Friday
คือทุกปีที่ผ่านมาตั้งแต่เขาบอกว่า track มาตั้งแต่การที่ออนไลน์ซื้อขายการซื้อขายออนไลน์เนี่ย
ครับ
เริ่มบูมนะคะก็ Cyber Monday เนี่ยจะถือว่าเป็นวันที่ แทบจะเรียกว่า busy ที่สุดขายดีที่สุดสำหรับคนที่ ขายของออนไลน์กันเลยทีเดียวนะคะอีกทีนึงเนี่ยมันก็จะเว้นไปช่วงสักประมาณ
อืม
ไม่เกินอาทิตย์ที่ 2ของเดือนธันวาก็จะเริ่ม เนี่ยตั้งแต่ Cyber Monday ไปจนถึงช่วงนั้นนะคะแต่ว่าจะยุ่งที่สุดเนี่ยก็คือช่วง
ครับ
Cyber Monday แล้วก็ไปยุ่งอีกทีหนึ่งก็ท้ายๆช่วงอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนธันวาเพราะว่าคือบางทีถ้าซื้อของออนไลน์เนี่ยมันต้องเผื่อเวลาสำหรับการส่งชิปปิ้งด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ส่ง อืม
ค่ะ
นะคะคนก็เลยจะซื้อกันก่อน
อืม
ทีเนี้ย Cyber Monday มีความสำคัญเนื่องจากว่าคนไม่สามารถหาของได้ในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ครับ
กลับมาถึงออฟฟิศปุ๊บก็ออนไลน์กันเลยสั่ง
อืม
อืม
ซื้อนะคะสำหรับของที่ตัวเองอยากจะซื้อแต่ไม่สามารถหาได้ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม ค่ะ
นะคะหลังจาก Thanksgiving
อา เพราะฉะนั้น Cyber Monday ก็เลยเป็นโอกาส
ค่ะ ใช่ของคนขายของคือทุกคนจะรอคอย Cyber Monday นะคะไม่ว่าจะเป็น คนขายนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นแฮกเกอร์นะคะ
ค่ะ
แฮกเกอร์ด้วยเหรอครับ
เอ๊ะมันเกี่ยวกับแฮกเกอร์ยังไง
เออๆยังไงครับ
มันเกี่ยวกับแฮกเกอร์ก็คือว่าในวันนั้นเนี่ยคนจะซื้อของเยอะใช่ไหมคะแฮกเกอร์ก็จะรอเข้าไปแฮกระบบเพื่อเอาเลขบัตรเครดิต
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เลย มีประเด็นที่จะต้องคำนึงถึงนะคะในวัน
อืม
Cyber Monday เนี่ย
ให้อยู่รอด Cyber Monday
ถูก
อย่างปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือจะเป็น2เรื่องนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่คนเข้ามาที่
<laughs> ค่ะ
web ไซต์ของคุณเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเตรียมพร้อมว่า
ครับ
web ของคุณเนี่ย
ค่ะ
พร้อมหรือยังสำหรับการที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาเยอะๆนะคะ
อืม
อืม
load time เป็นยังไงถ้าเกิดว่านานมากหรือว่ามีการ crash มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแล้วไม่น่าเชื่อถืออะ
อา
ขนาดเว็บไซต์นี่ยังโชว์ไม่ได้เลยยังโหลดนานแล้วจะส่งของได้ไหมเนี่ยอะไร
อา
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ
ครับอา
load time เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ครับ
นะคะ
ก็พูดตรงนี้เลยนะครับคนที่กำลังทวิตอยู่ ถ้าส่ง
ค่ะ
Twitter ที่มีคำว่า mcot.net เข้ามาเราก็จะเอามาขึ้นอยู่ในยูทูบของรายการ
mcot.net เดี๋ยวส่งก่อน ดิฉันเป็นโรคจิต
นะคะ
ทำไมฮะ
ต้องมีหน้าตัวเองขึ้นในรายการ
อ๋อ
ชัดด้วยเดี๋ยวนี้หน้าตาชัดแจ๋วเลยเวลา
อะ ค่ะ
เดี๋ยวจะมีไม่ใช่หน้าตรงนั้นค่ะ
ขึ้นอยู่ในวิดีโอ
อ๋อ
หน้าใน Twitter
อ๋อโอเค
<laughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งนั่งดูคลิปรายการเนี่ย อยากจะร่วมสนุกกับคุณผู้ฟังอ่ะ
ครับ
อืม
ให้ทายว่ามี Twitter ใครอยู่ในรายการช่วงไหนบ้าง เดี๋ยววันหลังจะร่วมสนุกแบบนี้นะคะ
อา
เราจะส่งลิงก์ขึ้นไป <coughs> เป็นแผนให้คนเข้ามาดูคลิป
อาใช่
<laughs> จริงๆแล้ว
เช่นคลิปวันนี้
<laughs> อา
ช่วงที่2
เราจะส่งลิงก์ไปร่วมสนุกผ่านทาง Twitter
อามีใครทวิตบ้าง
คือคุณจะตอบได้คุณต้องดูให้หมดก่อน
ต้องมานั่งดู
แต่มันช่วงนึงมันแค่ประมาณไม่ถึง10นาทีเองนะคะแป๊บ
ประมาณ 10
ค่ะ
เดียว
นาทีครับ
ค่ะ
ใช่ เนื้อหาก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็
ครับ
อืม
จะได้รู้ด้วยว่ามี Twitter ของใครเนี่ย ปรากฏในหน้าจอบ้างนะคะ
อา ค่ะนะคะ
ครับใครมีคำถามมีข้อเสนอแนะมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับ Cyber Monday หรือว่าเคยขายของในช่วง Cyber Monday แล้วขายได้เยอะหรือน้อยยังไง
อา ก็ทวีตขึ้นมาเลยนะคะ
ทวิตมาที่ @mcot.net นะครับ
ค่ะ
ระบบก็จะดึงข้อความของคุณที่มีคำว่า mcot.net ขึ้นมาแสดงบนหน้าวิดีโอรายการ
แต่เชื่อไหมว่า
ในยูทูบ
ค่ะ
คนที่เข้ามาดูย้อนหลังแบบเนี้ยเขาคือคนที่ไม่ได้ฟังสด
อ่า
แล้วเขาก็ไม่ได้ทวีต
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมี <laughs> ดิฉันมีเทคนิคให้ คุณไปเข้าไอ้โปรแกรมที่มันเซตเวลานะ
อ่า
แล้วคุณก็ไปทวีตเซตเวลาตั้งแต่
futuretweet.com
เอาไว้อ่า
9 PM ของวันไหนก็ได้ที่คุณอยากจะมาฟังย้อนหลังอะนะ
อ่า
แล้วให้มันทวีตขึ้นไปบ่อยๆ
เอาแล้วจะรู้ได้ไงว่าเราจะคุยเรื่องอะไร
คุณก็คุยไร้สาระไปเถอะ แล้วคุณก็ @mcot.net มา
สวัสดีครับสวัสดีค่ะอะไรก็
สำคัญคือมีหน้าคุณ
อ่า
ใช่
มีหน้าคุณอยู่ตรงนี้
เหมือนที่ดิฉันกำลังจะทวีตขึ้นไปว่ากำลังจัด
อ่า
mcot.net
ครับ
ค่ะ
เพื่อเพียงแค่
ให้มีหน้า
ให้มีหน้าตัวเอง
มีหน้า
นี่แหละครับ
นะคะก็คิดสรรหาวิธีกันเข้าไปนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องเป็นสิ่งที่จะทำให้ได้ร่วมสนุกกันนะคะมีส่วนร่วม
ค่ะ
ครับ
อ่ะกลับมาที่เรื่อง
เกิด interaction
ราวอีก10นาทีค่ะ
อีกเรื่องราวอีก10นาทีนะคะก็ฝากไว้2ประเด็นนะคะเรื่องของการเตรียมพร้อมนะคะ
ค่ะ
ครับ
ให้ web ไซต์ของคุณเนี่ยโหลดเร็วแล้วก็เหมือนกับว่า จะต้องเตรียมเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะเพราะว่าในวันนั้นเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีแฮกเกอร์มีอะไรขนาดไหนแต่ว่าถ้าเกิด web ไซต์ของคุณพร้อมอยู่แล้วในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะคะคือถ้าตอนนี้ไม่พร้อมเนี่ยก็อาจจะยังพอทันอยู่นะคะแต่ว่าถ้าอาทิตย์หน้าบอกว่าไม่พร้อมเนี่ยก็อาจจะสายเกินไป
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะ
อืม
ก็ลองหาทางดู
ค่ะ
ค่ะ
คือฟังคุณnareemalเล่านะก็โอเคมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาปฏิบัติกันสืบเนื่องกันมา Black Friday แล้วก็ต้องมารอ Cyber Monday แต่ตอนนี้เนี่ยกำลังเทียบว่า
Cyber Monday ค่ะ
คนเขาจะไปหาซื้อของในออนไลน์ก่อนนะสิ
อ๋อ
แล้วค่อย คือสมมติว่าอ่ะ
แล้ว ถ้าซื้อออนไลน์ได้ก็ไม่ต้องไปเดิน
ใช่ ใช่คือหมายความว่าก่อนจะถึงวันเนี่ยตามหน้าร้านออนไลน์ก็จะมีแล้วโปรโมชั่นเดี๋ยวนี้เขาจะมีโค้ด
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เขาเรียกว่า discount code
ค่ะ
กรอกปุ๊บก็จะได้ราคาพิเศษ
อ่าใช่
ส่งฟรีหรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ย่
ใช
แล้วก็เวลาจะไปซื้อหน้าร้านก็ต่างหากแต่หมายความว่าในออนไลน์เนี่ยไม่ต้องรอให้ถึง
ค่ะ
Cyber Monday ละ
ค่ะ
คือไปซื้อก่อนอะไรเงี้ย
คือโดยปกติเนี่ยโดยปกติคือสาเหตุที่มันเป็นมาแบบนี้เนี่ยนะคะบอกว่าการลดราคาสินค้าเนี่ยของร้านที่เป็น
อืม
brick and mortar เนี่ยเขาจะเริ่มตอนวันศุกร์
ร้านที่มีร้านตั้ง
ค่ะ มีหน้าร้าน
อืมอืม
มีหน้าร้านนะคะจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ก็จะลดกระหน่ำเปิดตลอด24ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยของออนไลน์เนี่ยพวกคูปองพวกอะไรทั้งหลายที่เป็นแคมเปญพิเศษสำหรับช่วงเทศกาลจะเริ่มที่ Cyber Monday
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เลยเป็นว่าคนก็ออกไปหาก่อน
ม ค่ะ
หาไม่ได้แล้วค่อยมาช็อป
ค่ะอืม
นะคะก็เป็นแบบนี้มันถึงเกิดคำว่า Cyber Monday ขึ้นมา
อย่างร้าน
อืม
ค่ะ
ค้าหลายๆร้านนี่ก็คึกคักเขาก็ตอนนี้เริ่มมีข่าวว่ามีร้านบางร้านเนี่ยออกโพยสินค้ามาแล้วว่าเดี๋ยว Black Friday เขาจะลดราคาอะไร
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไปก่อน
อ่าใช่
ใช่เพื่อให้คนเตรียมมาซื้อหรือว่าอย่างของ
ใช่
Apple Store เนี่ยมีการแบบนี้ว่าให้มาจองที่หน้า web แล้วค่อยไปรับของในวันนั้น
อ่าใช่ไหมคะ
อ่า ก็เสียเงินก่อน
คือรับของก็จะได้มีกระแสไงว่าคนคึกคัก
อา
อ่า
อาใช่
เขาก็ประเมินเวลาสมมติว่า
ไปรุมกันวันนั้นอะไรเงี้ย
คนจองมาเยอะเนี่ยโอ้โหส่งข่าวนักข่าวเลยแต่ถ้าคนจองมาน้อยก็เงียบๆไป
อา เงียบ